ลุงพลนี่งานเข้าไม่หยุดเลยนะครับ ล่าสุดนี่ถ้าใครได้ติดตามข่าวก็จะเห็นมีการนำเสนอข่าวลุงพลเนี่ยออกมาด่าด่าด่าซึ่งสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็บอกว่าด่าใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็มีอีกกระแสหนึ่งเท่าที่ผมตามมาเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ลุงพลด่าเนี่ยเป็นคลิปเก่านะครับ แต่ว่าสื่อเอามาเสนอทำไมไม่รู้ เพราะว่าตอนเนี้ยมันก็มีเรื่องที่ท่านเรวัตเนี่ยกำลังจะดำเนินคดีกับอนุชิตแล้วก็ยูทูบเบอร์อยู่นะครับ แล้วปรากฏว่าก็มีการนำเสนอข่าวลุงพลเนี่ยเอาเอ่อมีการด่านะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าคลิปเก่าคลิปใหม่ เพราะว่าถ้าเป็นคลิปเก่าเนี่ยนะครับก็ ก็แล้วแต่นะครับ ลุงพลอาจจะไปร้องก็ได้นะครับ ว่าเออเอาคลิปเก่ามานำเสนอทำไมก็สามารถที่จะทำได้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าการไปสายฟาดเนี่ยการไปด่าคนอื่นเนี่ยผมบอกแล้วนะว่ามันไม่มีผลดีนะครับ การไปสร้างศัตรูเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ระบุชื่อเนี่ยเนี่ยนะครับเป็นบทเรียนเลยว่าการที่ด่าคนอื่นแล้วไม่ระบุชื่อเนี่ยก็ปรากฏว่าถูกเอาคลิปเนี่ยไปนำเสนอต่อสื่อมวลชนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ระบุชื่อ แต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าผลมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ถึงแม้ว่าจะด่าไม่ระบุชื่อนะครับ ก็อยากฝากเตือนนะครับว่าขอให้ระมัดระวังนะครับในการออกสื่อนะครับ ไม่ว่าสื่อมวลชนหรือว่าทาง YouTube ก็ตามอะไรที่เราพูดออกไปเนี่ย เวลามันเป็นคำพูดแล้วเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะอย่างลุงพลป้าแตนเองเนี่ย เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับ เป็นบุคคลสาธารณะคนก็จับจ้องกันอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วน ยูทูบเบอร์ข้างกายทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยแหละ เพราะว่า ถ้าเป็นคนไกลๆเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันอาจจะ ไปห้ามเขาไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนใกล้ชิดเนี่ย มันอาจจะเชื่อมโยงได้นะครับ เพราะว่าคนบางคนเขาอาจจะมองว่า เอ๊ะ ลุงพลเนี่ยใช้ยูทูบเบอร์มาพูดหรือเปล่า บางทีตัวเองไม่พูดเองเนี่ย แต่ว่าใช้ยูทูบเบอร์มาพูดนะครับ มันก็อาจจะ มีการโยงไปอย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ก็บอกว่าอันมันก็อันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดไม่ดีแล้วไปพาดพิงนะครับ ก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้ แต่ว่าถ้าไม่ระบุชื่อก็ดูเลยครับเคสอย่างเงี้ยด่าใครก็ไม่รู้ไม่ระบุชื่อ ผลก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปเป็นสายฟาดหรือว่าจะไปด่าใครเนี่ย ขอให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าดูสิขนาดไม่ระบุชื่อยังเอาถูกเอามาเสนอสื่อสื่อมวลชน ผมไม่รู้นะคลิปเก่าคลิปใหม่ก็ต้องไปว่ากันเองนะครับ ในเนื้อหาของเรื่องราวหรือว่าข้อเท็จจริงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น คลิป แต่ว่าไม่รู้อ่ะคือก็ต้องฝากเตือนนะฮะว่าการที่จะพูดถึงใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะระบุชื่อหรือไม่ระบุชื่อเนี่ย มันก็ไม่ค่อยไม่น่าจะมีผลดีหรอกนะครับ ฝากเตือนทุกคนนะครับ